วันนี้พวกเรา HeHaa TV จะมาเล่นสุ่มตักสัตว์ในบ่อโฟมกัน ใครจะได้สัตว์อะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาตามมา
และตอนนี้นะคะเราก็โอ้โหนี่นะคะเราก็โอ้โห
โอ้ย
เราก็ เตรียมสะสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะมีเม็ดโฟมนะคะ พร้อมของรางวัลขนมต่างๆดูดิมีกระเป๋าด้วยอ่ะ
นี่ขนมนะคะ
นอนไปนอนพูด
เปล่านี่คืออย่างนี้
และนี่คืออะไร
อันนี้ มาสาระ อันนี้นะคะจิ้งจกนะคะ ใครตักได้จิ้งจกตัวละ 1,000 บาท นี่ต่อมานะคะเป็นนี่เลย
งู
ใช่งูนะคะ งูตัวละ 100 บาทตุ๊กแกนะคะ
ตุ๊กโต
ตัวละแสน
ตัวละ200มี 3 ตัวนะคะ ต่อมานะคะ มีหนู อันนี้ตัวละ 500 บาท
กติกาเราอะตัก
แบบ
แล้วแต่แล้วก็
พอ
ขึ้นมาปุ๊บคือทีเดียวนะแล้วก็ได้แค่ทีเดียวแล้วได้อะไรได้ไป ก็ในนี้นะคะจะมีขนมแล้วก็พวกของใช้อะไรก็เยอะแยะเลยในนี้นะคะ
อันนี้หนูตัวละ500 บาทนะคะ
หลับตาหลับตาโยนหลับตาโยน
เอานี้ด้วยเอานี้ก่อนอันนี้ลงก่อนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวครับ
โอ้ยโอ้
ไม่มีใครได้แล้วแหละมันโยนออกไปเถอะ เรือเอาไปเถอะ เราเดี๋ยวเราทำการคนก่อนนะคะทุกคน
เอาละครับออกตัวมาแล้วครับกลบ200 เมตรครับ
ที่หนูโตเป็นควายแล้วน่ะ โอเค
หูมันฟินมากอ่ะ
ขึ้นมาก่อน
เราจะใช้เป็นตะกร้านี้นะคะทุกคนนี่ตักแค่จ้วงเดียวเท่านั้นนี่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่างนี้นี่นะคะ คนแรกของเราเป็นน้อง
ที่ทำโสด
ทำโสด
ที่ทำโสด
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดง
ตัวได้ตอนไหนเนี่ย
จ้วงเดียวนะแม่
สวิงหนึ่งอ่ะ
สวิงหนึ่ง
แล้วก็โยนอย่างนี้นะไอ้โฟมกระจาย
ไอ้ซีนมึง
หา
เฮ้ยรู้สึกอ้างเปล่า
เฮ้ยโอ้สาลายหมดเลยโอ้โหแม่งอันโลกไปแล้วอ่ะ
อ๋อสาลาย
เฮ้ยสาลายฮอลเลยี่
แล้วก็สาลาย
คุ้มค่ะเพราะว่าไม่ได้
แล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
หัวใจพี่มีรอยช้ำ
ต่อไปใครครับบอลปะ
ใช่ไหมวนขวา
ค่ะ
พร้อมครับ
โอเค
จ้วงเดียว
จ้วงเลย
จ้วงเลย
เออ
ครับจ้วงลงตีนเอานะ
ลุ้นเนี่ยกูลุ้นเหมือนกันมึงจะได้อะไรบ้างไหม
อันเนี้ยกูว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าพวกไม่ทาโร่อันเนี้ยทาโร่แน่นอนเก็บไว้ที่ก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยบอลได้
มาไงเนี่ย
500 200 700
มีพัดลมตัวนึง
มีพัดลมด้วย แล้วก็มีเล
นี่
แล้วก็มี
หัวใจพี่มีรอยช้ำ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยสาหร่ายนะคะทุกคนไป
เอ้ยโอ้ยตากูแล้วตากูแล้ว
ต่อไปนะคะเป็นข้าวนะคะทุกคน
มาไป
มาพร้อมยัง
โอ้ย
สวิงรอบนึงไงสวิงรอบนึง
จริงๆไอ้ข้าวแม่งลีลาเมื่อกี้ขาแม่งแตะหมดแล้วนะ
ใช่แล้ว
แม่งโผล่ขึ้นมา
เมื่อกี้กูกวาดออกมาแล้วกูรู้แล้ว
ไม่ได้เลย
เป็นฟอร์มอย่างเดียวเลยเสียสละ
ไม่เมื่อกี้บอลเล็งตรงนี้ใช่ปะตรงนี้เหรอ
เอาเลยมึงเป็นกู
เอายัง
ตรงนั้นน่ะ
โอ้แม่งมันดูไม่ตุงอ่ะเข้าใจป่ะมันดู
นี่มันนูนๆเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเอาดิ
เนี่ยเป็นกูเอาตรงนี้นะไม่ว่านี่มันอยู่ตรงนี้
นี่ไม่มีใครเคยลองตรงนี้
ไม่ตรงนี้ไม่มึงไงมึงไง
กูคนท้ายไง
กลับไม่เหลืออะไรเลยเหรอเรา
เอาตรงนี้เลยเป็นกูเอาตรงนี้เราพุ่งตรง
อุ้ยอย่างเงี้ยสวิงรอบนึงอะเอาไม่ได้เหรอ
เออ
สักคนเขาเดินเข้ามา
500 บาท
อันนี้ไม่มีขี้โกงนะคะเพราะว่าไม่เห็นจริงนะคะ
หนูวิ่งตามจิ้งจกมา
แล้วก็ขนม4ห่อ
ก็คืออิ่มนะคะพิมพ์นะคะ
ขนม6ห่อหนู1ตัวค่ะ
ไม่อันนี้หนูจะรู้แล้วว่า
เกี่ยขอบออกไหนข้าวมันต้องขอบมันตะกร้ามันไม่มี
มึงว่าทาโร่อยู่ตรงไหน
ตรงนี้กูบอกเลยเมย์ตรงนี้พูดจริงๆตรงนี้
เน้นขนมหรือเงิน
เมย์อยากได้ทาโร่
ทาโร่อยู่ตรงนู้นเงินแถวนี้
ทาโร่มาที่กุย
เมย์เอาตรงนี้เมย์เชื่อเจมตีาไม่ได้และถ้ามึงได้โอ้โหสาลายจิตบันโอ้โหสาลายจิตบันตลกด้วยเล่นมุกด้วย
ถ้ มันมึงเอาออกก่อน
สุดปุ๊บมึงเขย่าหน่อยนึงมันจะเข้ามาหน่อยนึงแล้วมันก็ค่อย
กูเชื่อมือ
มาหนึ่ง
สอง
กูดังกว่านกหวีดกูอีก
หาใครสักคนเขาเดินเฮ้ยมาแล้วมีมาเฮ้ยมาแล้วมีมา
ว้ายผม
ไม่ขอตายดีกว่าแบบนี้
คนไทยยังมีแดกเว้ย
บอกแล้วว่าฝั่งนี้
ไม่ได้4อย่างนะคะโหแม่งเอ้ยรู้อย่างนี้กูเสีย100 กว่าบาทซื้อกล่องสุ่มในออนไลน์
ตอนนี้เหลือตุ๊กแก2ตัวที่ตัว200หนู1ตัวตัวละ500แล้วก็
ตีนเข้าไป
จิ้งจก 1,000 แล้วก็งูนะคะอีก2ตัวนะคะที่ยังไม่ออกนะ
แล้วงูตัวใหญ่มากนะ
อยู่ไหนอะ
ไม่เจอ
แต่แม่ตามผมแล้วนะ
เฮ้ย เนี่ยแล้วมึงให้กูเป่าทำไม มึงให้กูเป่าทำไม
น้องมีเตรียมพร้อมเปล่า
โอ้ยสองตัว
ตักยิงมันคือจิ้งจก
ตัวโตก็คือแกโตมาจนจะแก่รู้ตัวแกก็คือโต
ได้
ตุ๊กแกกี่ตัวแม่
สองตัวครับ
แล้วก็อะไรอีก
ฮาโล
ตอนนี้นะคะเหลือหนูหนึ่งตัวแล้วก็งูอีกสองตัวนะคะทุกคน อยู่ข้างในแล้วก็จิ้งจกด้วยอีกตัวหนึ่ง
พร้อมยังพี่เจมส์ฮาร์ทค่ะ
รวดเร็วเลย นี่ผมเอามุมนี้
เจมส์เป่ามึงตักปั๊บเลยนะ
ผมไม่มีลีลาแบบคนอื่นหรอกมันเล่นกันไปหมดแล้วผมไม่รู้จะเอาอะไรนะไปจริงจังครับเข้าไปก่อนไปนะเบ้งเบ้งเบ้ง วางมุมเนี้ย
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยเบ้งเบ้งเบ้ง
มันลงไม่สุด
ตาสุดท้ายเป็นของพี่เจมส์ตาตีค่ะ
ตาตีอากู
ตรงไหนเจมส์เลือกตรงไหนเจมส์เลือกตรงไหน
ฮะ เอาตรงนี้ นี่ตรงนี้
มุมเดิมมาชัวร์ไว้ตีมึงมาเป็นเพื่อนกูดีกว่า
พร้อมยัง
เฮ้ยตีอาจจะได้ไอ้นี่ก็ได้นะเว้ยจิ้งจกก็ได้นะเว้ย
พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่ง
สองสามเริ่มเอาให้สุดนะเว้ยเอาให้สุด
เองเลยเป่าเองนะ
เจ๊กะแม่นๆนะเว้ยแบบว่า
ไม่มึงตักแบบกูเลยอ่ะมึงตักแบบฉักแบบกูอ่ะแล้วก็ขึ้นอ่ะไม่ต้องลงสุดเขาไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าเอาแบบเอาให้สุดๆเลยถึงแบบคือแล้วว่าโกยขึ้นมา
ได้
เป่าไม้เป่าไม้เจมเป่าไม้
กวาด
ล่างนะ
เดี๋ยวเพิ่งเป่าไม้เป่าไม้เป่าไม้อีกรอบอีกรอบ
หนึ่งสองสาม
ขยับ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 
อยากได้กระเป๋าอ่ะพี่สุ
นอกจากจะเป็นคนสุดท้ายแล้ว
มึงไม่มีที่สาม
ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็ตอนนี้นะคะของรางวัลมันยังเหลือ
เยอะมาก
ใช่ไหนจะหนูไหนจะงูไหนจะจิ้งจกรางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลย
แล้วยังมีรางวัลพิเศษของใครแม่
ของคุณน้องสุกัสค่ะ หนูตัวเล็กนะคะเท่ากับว่ารางวัลใหญ่
หนูตัวเล็ก
ก็คือเรานะคะจะให้พวกเพื่อนเรานะคะ หันหลังหมดเลยนะคะแล้วก็ให้น้องสุขันนะคะ เข้าไปคน
ใช่
แล้วเราก็ลงทีเดียวเลย8คนใครได้รางวัลไหนไปก็เอาไปเลย
ลงไปจับเลยใช่ปะ
อ่ะบอกเลยว่าเราเล็งอะไรกัน
จิ้งจกกับหนู
เล็งหนูตัวเล็กค่ะขอหนูตัวเล็กแล้วกันนะ
พี่เลี้ยงหนู
พี่เลี้ยงหนูนะ
พี่เลี้ยงหนู
เฮ้ยแหวกให้ผมบ้างครับ
ว่าหนูไม่ติด
โยนเลยลูกโยนเอาตรงไหนโยน
แล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะฟูม
โอ้
ไปยัง
ให้พี่โนโยน
สุกัสเอาทะลิมเลยเหรอลูก
โอเคเรียบร้อยโอเค
โอ้สุกัสเล่นทะลิมเลยอ่ะ
1 2 3
เฮ้ยเมื่อกี้กู
มันอยู่ฝั่งหนูแน่เลย
เดี๋ยวดูหากระเป๋าก่อนกระเป๋าอยู่ไหนกูจะเอากระเป๋า
เฮ้ยมึงจะขอทั้งจิ้งจกทั้งหนูทั้ง
มั่นใจเอากระเป๋าว่าเอาโยนกูกระเป๋าอะ
ว่าจิ้งจกอยู่ฝั่งหนูแหละ
เอาไปหา
เฮ้ยเฮ้ยไออันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ออกมาครับ
ทุกอย่างเลยเฮ้ยไม่เชี่ยวตาแรก
นี่บอกว่ามึงกระเป๋าอยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
มาสรุปที่เราตักขึ้นมากันนะคะ
ใช่
ตุ๊กแก2ตัวหนู1ตัวแล้วก็โอริแล้วก็ช็อกโกแลต
มูลค่า900 บาทนะคะ
หาใคร
ได้
หาใครสักคน
นี่
ของพี่เจมส์ฮาร์ด
มาม่ากับป๊อกกี้
ตาพี่เมย์ได้อะไรคะ
อันนี้500 บาทแล้วก็ power bank นะคะทุกคนค่ะ
โอ้ย power bank ดูดีนะของหนูนะคะเป็นหนู2ตัวเท่ากับ 1,000 บาทนะคะแล้วก็ขวดน้ำ
งูแล้วก็
ก็สกอตเทป
กับขนมนิดหน่อย
เท่ากับรางวัลคือได้งู100 บาทตุ๊กแก
เป็น800
สรุปแล้วนะคะวันนี้นะคะที่เรามาตักกันคือไม่ได้ไม่เสียก็คือเพราะว่าเราไม่ได้แบบ
ไม่ได้เสียตังค์นะ
เพราะว่าเรามาด้วยใจ
อันนี้เราตักแบบว่ากันขำๆสนุกสนุก
สนุกสนุกถ้าเพื่อนชอบ
กันกูกัน
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ยหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดให้เราตักอะไรในกล่องผมนี้ก็เม้นมาได้นะ